มาแล้วค่ะคลิปปลาดองเกลือที่ทำไว้นะคะ วันนี้พามากินแล้วนะ ที่ไม่ยอมทำคลิปเพราะว่ายังทำใจไม่ได้นะคะ ทุกคนยังทำใจไม่ได้ว่ามันจะอร่อยจริงๆใช่ไหม เพราะว่าตอนทำปลาคือมันคาวมากๆคาวจนแบบว่าไม่กล้ากินนะคะ แต่ว่าเห็นหลายคน รอคอยนะคะ ที่อยากจะรู้ว่ามันจะกินได้จริงๆไหม ก็เลยต้องมาเปิดให้ทุกคนดูค่ะ อันดับแรก จะดมกลิ่นก่อนนะคะว่า มันจะคาวเหมือนวันที่เราทำไหม นะ ไม่ได้กลิ่นปลานะคะทุกคน ไม่ได้กลิ่นปลาเลย ได้กลิ่นแต่เครื่องสมุนไพรนะ อันนี้เพิ่งออกมาจากตู้เย็นนะ ก็จะเป็นสภาพนี้เลยนะคะ โอ้ นี่ตอนปลานะจ๊ะ ไม่ใช่ลายงูสิงนะ <laughs> ทุกคนหลายคลิปก็พูดให้น่าคิดไงตอนแรกก็ไม่คิดอะไร แต่พอทุกคนแซวนะ แล้วก็เอาคิดบ้างนะจ๊ะ อ่ะ มา อุ้ยสภาพยังอยู่ดีนะคะ เนื้อปลาก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน แข็งนะจ๊ะ เนื้อปลาแข็งขึ้นอะนะ มา แต่บอกเลยหน้าตาดีมาก หน้าตาดีๆนะคะ หน้าตาดีมาก นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ หน้าตาดีนะ อ่ะ มาดูใกล้ๆนะจ๊ะ นี่ หน้าตาดีนะ ทุกอย่างยังดูดีแบบ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน นี่นะ อ่ะ กลิ่นผ่านนะคะทุกคน อันนี้เกือบลืมผักชีลาวนะ เขาบอกต้องกินคู่กันนะทุกคนนะทำใจมากเลยอ่ะ แต่ว่าเนื้อมันแน่นดีนะ เนื้อมันแน่นดีทุกคน ไม่คาวนะ ปลาก็ไม่คาวนะ มีแต่กลิ่นไอ้นี่ กลิ่นอะไรนะ กลิ่นน้ำส้มสายชูแล้วก็กลิ่น ไอเนี่ย เครื่องเนี่ยค่ะ อ่ะมาทุกคนมา มาแล้วนะ เราดองนานไปหรือเปล่า เค็มๆ เปรี้ยวๆ เราดองนานไปหรือเปล่า มันๆ เปรี้ยวๆ เค็มนิดนึง แต่ถามว่าคาวไหม ไม่คาวเหมือนตอนที่ทำนะ แต่มันแปลกตรงที่ทำไมมันๆอ่ะ แซ่บนะทุกคนนะ เดี๋ยวเขาบอกให้กินคู่กับอันนี้อ่ะ มา จะกินคู่กันนะ กินเพลินๆนะทุกคนนะมันอันรสชาติแปลกดี เข้ากัน มันอะทุกคน มันดิ อร่อยเนาะ ลืมวันที่เคยทำไปได้เลย อร่อย มากินผักอันนี้ อร่อยมาก หัวหอม หวานหวาน เปรี้ยวๆ อร่อยมากเลย อร่อย อรรถรสก็คือต้องฉีกแบบนี้นะทุกคน อร่อยนะ เราอาจจะดองนานไปหน่อย มันก็เลยรู้สึกเหมือนว่า เค็มนิดนึง แต่ว่าเราคิดว่าที่มันเค็มเพราะว่าปลาเราน้อยไงทุกคน ถ้าเราทำน้ำ 200 ml ใช่ปะ เราต้องใช้ปลาประมาณ 3 ตัว กำลังพอดี เฮ้ย แต่มันอร่อยนะ ทุกคนลองไปทำดูค่ะ โอ้ย แต่ว่ากินกับอันนี้อร่อยมากเลยที่สุดเนี่ย เข้ากัน อร่อย อร่อยจ้า